สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะดิฉันรอมานานแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีตัวตึงฝั่งจำเลยออกมาพูดอะไรทำนองนี้แบบที่อุทัยพูดกำลังขึ้นไลฟ์อยู่ดิฉันไม่ได้ฟังไลฟ์แต่เอาแค่หัวข้อมาแล้วจะเล่าให้ฟังว่าทำไมดิฉันถึงรอไอ้พวกตัวตึงข้างไข่ข้างแขมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาดิฉันจะชี้ให้ดูว่าแผนการของพวกมันคืออะไรค่ะอุทัยขึ้นไลฟ์นะคะก่อนอื่นเราต้องไปอ่านแคปชั่นของไลฟ์อุทัยกันก่อนแคปชั่นเขาเขียนไว้ว่ายิ่งเห็นข้อมูลเยอะยิ่งอยากฟังคำพิพากษาหมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึงอะไรเอ่ยวันนี้ใหม่ชาละวันดูเหมือนจะเป็นการเอาน่าจะเป็นสำนวนสุดท้ายอาจจะยังมีบางส่วนที่เหลือแต่ตอนนี้มาถึงสรุปของเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วนะคะว่าทำไมถึงสั่งฟ้องมีการสอบปากคำอะไรยังไงแล้วเป็นอะไรยังไงรวมสรุปถึงคิดว่าไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุในกรณีน้องชมพู่อันนี้นะคะก็มีการสรุปว่าสอบปากคำใครบ้างใครให้การอะไรยังไงโยงมาถึงตรงไหนทำไมถึงคิดว่าชัยพลเป็นผู้ก่อเหตุอันนี้ก็อยู่ในชั้นขั้นตอนสุดท้ายปิดมาเป็นลำดับเหมือนกับที่สืบพยานในศาลไม่มีผิดนะคะเพียงแต่ว่ามียังมีข้อมูลบางอันอย่างพวกพยานชาวบ้านหลายหลายคนที่ยังไม่ได้เห็นออกมาว่าตกลงเอ่อเบิกความอะไรยังไงกันแน่นะคะอันนี้ก็ยังมีพยานชาวบ้านที่ยังไม่ได้ออกมาแต่ในส่วนโดยรวมแล้วส่วนใหญ่ตั้งแต่นิติวิทยาศาสตร์ตั้งแต่พยานผู้เชี่ยวชาญมาตอนนี้ถึงชุดของตำรวจชุดสืบนะคะชุดสืบชุดสอบก็ได้มีคำเบิกความอะไรออกมาให้เห็นกันแล้วนี่แหละค่ะมันเหมือนกับตอนจบที่เราตั้งคำถามว่าการที่มีใครบางคนโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครฝั่งไหนนะคะหนึ่งในสามฝ่ายโจทก์จำเลยหรือส่วนกลางส่วนกลางคือหมายถึงศาลเจ้าหน้าที่ศาลนะคะโจทก์ก็คือฝั่งอัยการจำเลยก็คือฝั่งทีมของทนายจำเลยซึ่งทั้งสามส่วนเนี่ยจะมีเอกสารชุดนี้อยู่เต็มคาราเบลว่างั้นเถอะแต่ใหม่ชาละวันได้มาเต็มทีเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้ดิฉันมองว่าเขาไม่ได้ได้มาทั้งหมดเขาได้มาเฉพาะ คนที่ชักใยอยู่ข้างหลังส่งให้แล้วต้องการที่จะให้บทความของใหม่ชาละวันหรือต้องการที่จะให้คนที่มาอ่านบทความมีความคิดไปในทางไหนแนวไหนเขาก็จะส่งตรงนี้มาให้บางทีอาจจะสรุปมาให้ด้วยคือเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอะไรในศาลจริงๆมันจะมีถามตอบอะไรเยอะแยะคนที่ส่งให้น่าจะเป็นการเขียนสรุปอย่างนี้มาให้และเขาแค่เอามาพิมพ์อีกทีหนึ่งดิฉันค่อนข้างจะคิดแบบนี้นะคะคือมีคนชักใยอยู่ข้างหลัง โดยใช้ตัวอวตารตัวนี้เปิดข้อมูลถามว่าเราฝั่งโจทก์ก็จะบอกว่าข้อมูลนี้ เรายิ่งอ่านเรายิ่งรู้สึกว่าโจทก์ได้ประโยชน์โจทก์ชนะ แต่อย่าลืมว่าฝั่งใครฝั่งมัน มวลชนของฝั่งจำเลยมีมากกว่าฝั่งโจทก์ ถ้าโดยรวมนะคะนับคนตรงกลางกับคนฝั่งโจทก์ จะมีมากกว่าฝั่งจำเลยแต่ถ้ามองเฉพาะคนที่สนใจจริงๆในคดีถ้าแบ่งกันโจทก์กับจำเลยสองฝั่งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าฝั่งจำเลยมี เอฟ ซี มีมวลชนมากกว่าอย่าลืมคำว่าพลังมวลชนนะคะ ทีนี้นั่นแปลว่าการเอามาเปิดอย่างนี้มวลชนฝั่งจำเลยที่สนใจตรงนี้ก็จะไปอ่านอ่านปุ๊บก็ใจฟองใจมันก็พองฟูอย่างที่ดิฉันบอก เพราะว่าทางฝ่ายของเขาหัวกะทิฝ่ายเขาว่าจะเป็นทนายปลาส้นตีนทั้งสามตัว ดาบมาไกลหรือใครสายวิเคราะห์อะไรก็ตามทีก็จะเอาไปปั่นเอาไปชี้ว่านี่ชนะแน่อันนั้นไม่นั่นอันนั้นไม่นี่หรือเหน่งเมเดสตอรี่เองก็จะมาบอกว่าตรงนั้นขาดตรงนี้เกินตรงนู้นไม่น่าเชื่อถือทุกคนก็จะพยายามเอาตรงนี้มา สร้างความเชื่อฝังหัวลงไปในมวลชนว่ายกแน่แล้วยกขาวด้วย ไม่มีนั่นไม่มีนี่ไม่มีนู่น นี่คือคำว่ามวลชน ดิฉันเลยมองออกตั้งแต่ต้นๆว่าการที่เขาไม่เอาอันนี้ออกมาก่อนแต่เพิ่งเอาออกมาเมื่อประมาณเดือนกว่าๆคือหลังจากมีการเลื่อนครั้งแรกแล้ว ก่อนหน้าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาไม่มีการเอาพวกนี้ออกมา แต่เอาออกมาที่หลังเพราะอะไร เพราะการเลื่อนครั้งแรกทุกคนลงความเห็นตรงกันว่า ถ้าศาลยก ถ้าศาลยกมันมีตัวบทกฎหมายรองรับไว้อยู่แล้ว ประโยชน์แห่งความสงสัยเราต้องยก ถ้ามันยังมีจุดที่สงสัยยังลงไม่ได้ต้องยก เพราะฉะนั้นถ้าศาลจะยกยกได้ง่ายมาก แต่ถ้าศาลจะลง และคดีจิ๊กซอว์ ลงยากค่ะ ต้องอธิบายเยอะ ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าต้องโยงมาให้เห็นเป็นลำดับขั้นตอนว่ามีเหตุผลเพียงพอที่จะลงแม้ว่ามันยังมีความสงสัยอะไรอยู่บ้างแต่ความสงสัยอันนั้นมันน้อยนิดและมีตัวบทกฎหมายที่จะรองรับว่าเราสามารถจะมองตรงนี้ข้ามไปตรงนั้นได้ นั่นแหละค่ะการเลื่อนออกไปเพื่อที่จะตรวจทุกอย่าง ตามข้อกฎหมาย ตรวจให้ ละเอียดว่าได้ทำรอบคอบพิจารณารอบคอบแล้วต้องใช้เวลาในกรณีศาลลง ฝั่งจำเลยก็คิดเหมือนฝั่งโจทก์หรือฝั่งคนเป็นกลางว่า เฮ้ยเลื่อนอย่างนี้ น่าจะลง ฝั่งจำเลยก็คิดเหมือนกันดังนั้นไอ้เอกสารที่ตัวเองมีอยู่ในมือตั้งแต่ต้นนั่นแหละ มันเพิ่งออกมาหลังจากที่มีการเลื่อนศาลเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขารู้ว่าพอเอกสารออกมาคนฝั่งจำเลยที่มีปริมาณมากกว่าอ่าน ก็จะเป็นมวลชนที่มีความหนาแน่นกว่าและก็จะมีความเชื่อว่ายกแน่ๆยกแน่ๆยกแน่ๆ อุทัยถึงบอกว่ายิ่งเห็นข้อมูลยิ่งอยากรู้คำพิพากษา คุณเคยเห็นการกระทำผิดกฎหมายบางอย่างไหมคะ มันผิดกฎหมายแต่อาจจะมีการประท้วงกัน มีมวลชนเข้าไปกดดันให้มีการผ่อนผันให้มีอะไรอย่างนี้คือใช้คำว่ามวลชนไปกดดัน ดิฉันมองว่านี่คือหลักที่ทางฝั่งจำเลยกำลังจะใช้มวลชน กดดัน กดได้ไม่ได้จะกดใครดันใครได้หรือเปล่าดิฉันไม่ทราบแต่มีลักษณะเหมือนกับว่ายิ่งรู้ข้อมูลยิ่งมั่นใจว่าจะต้องยกแน่ๆยกแน่ๆยกแน่ๆแล้วพอไอ้พวกเนี้ยเอาเข้าไปฝังหัวเข้าไปในทุกคนทุกคนก็จะบอกว่ายกแน่ๆยกแน่ๆยกแน่ๆถ้าเกิดมันออกมาแล้วเป็นไม่ยก มันบรรเทาอะไรรู้ไหมคะ มันบรรเทาความรู้สึกห่วยในใจของทีมทนายจำเลยจากประโยคที่ว่าใครทำก็ยกถ้าเกิดไม่ยกขึ้นมา มวลชนที่ถูกฝังหัวว่าข้อมูลอย่างนี้ข้อมูลดูสิเนี่ยไม่มีอะไรเลยจะมาลงได้ยังไง ความโกรธจะไม่ไปลงที่ทนายค่ะแต่จะไปลงที่ฝั่งกระบวนการยุติธรรมว่าไม่มีอะไรเลยคุณลงได้อย่างไรนั่นคือการใช้มวลชนขยี้แล้วบี้ความรู้สึก เรามักจะมองกันว่า ศาลตัดสินไปตามตัวบทกฎหมายตามพยานหลักฐานแต่อย่าลืมว่าศาลก็เป็นมนุษย์ปุถุชนค่ะ การถูก บทบี้การถูกกดดัน มีผลบางอย่างเช่นกัน ดิฉันเลยมองว่านี่คือทางที่ฝั่งจำเลย หวังจะใช้มวลชนคือฝังหัวเหมือนกับฝังชิปอะไรไว้ในหัวของ เอฟ ซี ของเขาว่า ไม่มีพยานหลักฐานไม่มีอะไรเลยไม่มีคนเห็นนั่นเห็นนี่โดยที่พอข้อมูลออกมา ฝ่ายตีความข้อมูลปลาส้นตีนสามตัวหนึ่งดับมาไกล ห้าประสานเนี่ย เอามาตีความเอามาชี้เอามานั่นเอามานี่ทุกคนใช้ทักษะใช้เทคนิคของตัวเองในการที่จะทำให้ เอฟ ซี เชื่อว่า อุ้ยออกมาอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยมัดอะไรไม่ได้เลยลุงรอดแน่ลุงรอดแน่ อย่างเช่นดาบมาไกลใช้วิธีที่ว่า ขนที่พบใต้กางเกง เป็นขนของน้องชมพู่เองเพราะฉะนั้น ป้าไม่ได้ไปยุ่งกับกางเกงอันนั้นโดยที่ อีเถิกมันสามารถจะไปยุ่งกับกางเกงโดยไม่ทำขนร่วงก็ได้นะคะโดยไม่ทำผมไม่ทำขนร่วงก็ได้เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าผมที่พบใต้กางเกงคือผมของน้องชมพู่เองแปลว่าอีเถิกไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นบอกไม่ได้หรอกค่ะเพราะมีเส้นผมสามเส้นที่ตรวจได้แน่นอนว่าเป็นของอีเถิกอยู่ไม่ไกลจากศพนะหนึ่งร้อย เอ่อ ไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งเมตรห้าสิบเซน อยู่ไม่ไกลนักตรงโขดหินไม่ไกลนักใกล้ๆศพเมตรห้าสิบนี่ถือว่าใกล้ศพ มีสามเส้นตรวจพิสูจน์ได้แน่นอนว่าเป็นของอีเถิก ดังนั้นพอมีข้อมูลออกมา ห้าประสานทั้งหมดก็จะใช้เทคนิคการนำเสนอของตัวเองทำอย่างไรก็ได้บางคนเนิบนาบบางคนใช้วิธีแซดแซะอย่างดาบมาไกลบางคนใช้ความเป็นนักเรียนนอกอย่างหนึ่งบางคนใช้ความเป็นนักกฎหมายอย่างปลาส้นตีนสามตัว ทุกคนก็พยายามที่จะเป่ากระพือว่าที่สืบคดีมาทั้งหมดสืบพยานดำเนินคดีกันมาทั้งหมดในศาลเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีประจักษ์พยานไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีนั่นไม่มีนี่เพราะฉะนั้นงานนี้จะต้องยกอย่างเดียว ถ้ามันไม่ยกขึ้นมาความรู้สึกของมวลชนจะรู้สึกว่านี่มันคืออยุติธรรมไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วมันมีอะไร เป็น รหัสอยู่ในนั้น จะต้องมองดีๆอย่างเช่นผู้เชี่ยวชาญของฝั่งจำเลยมาบอกว่าซินโคตรอนไม่มีความน่าเชื่อถือพอถามว่าคุณทำงานอะไรซินโคตรอนหรือเปล่าเปล่ารู้จักซินโคตรอนไหมก็รู้แค่ชื่อ เคยได้ทำการทดลองอะไรด้วยไหมไม่เคยนั่นคือคุณออกความเห็นในส่วนตัวของคุณเองไม่ได้เป็นความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเพราะคุณไม่เคยได้ใช้งานซินโคตรอนคุณไม่เคยได้ทำงานกับซินโคตรอนเห็นไหมคะต้องมองเลยไปถึงการถามค้านว่าเขาตบน้ำหนักปากคำของพยานจำเลยได้อย่างไร ในหลายๆจุด ในหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นตัวจำเลยที่หนึ่งเองปากคำจำเลยที่หนึ่งเองจำเลยที่สองหรือในอะไรหลายหลายคนหรืออย่างย่าอาชิอย่างเงี้ยที่ขึ้นไปยืนยันว่าฉันเสียย่าอยู่ฉันรู้ว่ายังไม่เก้าโมงเพราะฉันมีนาฬิกา แต่ในความจริงไม่เคยให้การไว้อย่างนี้เลย สี่ปีสามปีกว่าถัดมาแล้วบอกอุ้ยตอนนี้ฉันจำได้ตอนนู้นฉันจำไม่ได้แรกๆฉันจำไม่ได้นะคะแต่ตอนนี้ฉันจำได้แล้วฉันนึกออกแล้วว่าฉันรู้เวลาเพราะฉันมีโทรศัพท์ไง มันเป็นความไม่น่าเชื่อถือค่ะ แต่ ตอนนี้เป็นการปลุกผีมวลชนเพื่อใช้พลังมวลชนกดไข่ดันกระบวนการยุติธรรม ว่ามวลชนเห็นข้อมูลก่อนแล้วมวลชนคิดว่าลุงกูไม่ผิด ศาลยังจะกล้าลงโทษลุงกูเลย ดิฉันคิดว่านี่เป็นเทคนิคการใช้พลังมวลชน มาสู้แม้ว่า อาจจะไม่มีผลอะไรกับคำพิพากษาเลยแต่มันมีผลต่อสายตาของมวลชนของเขา ต่อความสามารถของทีมทนายจำเลยเพราะประโยคที่ว่าใครทำก็ยกฟ้องนั่นเอง ถ้ามันไม่ยกฟ้องขึ้นมามวลชนจะมองว่าเป็นความอยุติธรรมไม่ได้เป็นความห่วยของทนายจำเลยในการสู้คดีผิดทิศผิดทาง นี่แหละค่ะดิฉันรอมานานแล้วว่าจะมีใครสักตัวหนึ่งออกมาพูดว่า เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้ว อยากให้ถึง วันพิพากษาไวๆอยากฟังคำพิพากษาไวๆเพราะมั่นใจมากเลยว่ายกแน่นอน ผู้ชายคนที่ผมรักเขาไม่ได้ทำผิดดิฉันรอมานานแล้วค่ะ ในที่สุดอุทัยก็ยอมพูดออกมาเป็นรายแรกเดี๋ยวรอดูนะคะพออุทัยพูดเดี๋ยวนงกับนบก็จะฉกไปพูดด้วยเหมือนกัน เพราะนงกับนบไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรรอว่าพี่ชายจะพูดอะไรแล้วตัวเองก็ไปเอาขี้ปากเข้ามาพูดอีกทีหนึ่ง ส่วนดิฉันนั่งรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีไอ้ตัวไหนสักตัวหนึ่งมาพูดคำนี้ว่านี่แหละประโยชน์ของการเปิดข้อมูล เพื่อจะปลูกสร้าง ความเชื่อในหัวมวลชนว่าคดีนี้ไม่มีอะไรจะมัดลุงมัดป้าได้เลย ทั้งที่จริงๆมันมีค่ะแต่คุณใช้ Power Ranger ทั้งห้าตัวเนี่ย มาอธิบายในสิ่งที่ใหม่ชารวันเอาออกมาทั้งที่ ถ้าเป็นคนฝั่งคุณแน่นอนที่สุดคุณก็มองเข้าข้างคุณแต่ถ้าเป็นคนฝั่งโจทก์ก็จะมองเข้าข้างโจทก์แต่ดิฉันคิดว่าถ้าเราเอาคน แต่ดิฉันคิดว่าถ้าเราเอาคนที่เป็นกลางจริงๆมาอ่านแล้วมาอธิบายคนที่รู้กฎหมายรู้เรื่องคดีและเป็นกลางที่สุด มาอ่านแล้วมาอธิบาย เราน่าจะได้ความจริง ที่ค่อนข้างมาทางฝั่งของโจทก์มากกว่าอย่างที่ดิฉันยอมรับว่าเราต้องยอมรับว่าเราไม่มี อาวุธหนัก อันหนึ่งที่จะถล่มได้แต่เรามีอาวุธเบาหลายหลายอันที่ล้อมกรอบเอาไว้ดิ้นไม่หลุด เราไม่จำเป็นบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องมีอาวุธหนัก อันเดียวแต่ถ้าเรามีหลายๆอันที่ถักทอร้อยเรียงเหมือนเรามี ถ้าบอกว่าจำเลยเป็นยักษ์ สิ่งที่โจทก์มีอาจจะเป็นแค่คนแคระแต่คนแคระเป็นร้อยเป็นพันนี่แหละค่ะที่สอดมือประสานกันอย่างนี้เกี่ยวกันไว้แน่นรัดกันไว้แน่นล้อมไว้วงหนึ่งวงสองวงสามวงสี่ ไอ้ยักษ์พวกนั้นมันต้องฆ่าคนแคระอย่างเราให้ตายไปก่อน มันถึงจะฝ่าวงล้อมไปได้ ถามว่าเราอาจจะเป็นแค่คนแคระแต่เราจะล้อมยักษ์ได้ไหมได้ค่ะ ในเทพนิยายยังมีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ในนิทานปลัมปลานิทานสอนใจก็ยังมีการผจญภัยของกาลิเวอร์ที่ไปถูกคนแคระ จับไว้ได้ แล้วทำไมในชีวิตจริงจะเกิดขึ้นไม่ได้คะ คนแคระพยานหลักฐานเล็กๆคนแคระอย่างพวกเรา ที่จะล้อมจับไอ้ยักษ์สารเลวอย่างไอ้พวย ทำไมจะทำไม่ได้ เราก็ทำได้เหมือนกันจริงไหมคะ ดังนั้น ดิฉันค่อนข้างจะเชื่อว่าถ้าเป็นคนกลางที่ไม่มีอคติ มาอ่านในสิ่งที่ใหม่ชรวรรณเอาออกมา เขาจะมีความเห็นว่า โอกาสยกมันมีแต่ค่อนข้างน้อยโอกาสลงสูงกว่าเพราะหลายหลายอย่างชี้ให้เห็นความ เปรื่องปราดในการทำคดีของอัยการและทีมโจทก์ร่วม สามารถทำลายน้ำหนักพยานจำเลย ได้แทบทุกปากจริงๆค่ะ